В любой тусе буду на плюсе. В любой тусе буду на плюсе. Дай мне аукс, я буду на блюзе. В любой тусе буду на плюсе. Boom bang, взрывай волну, включай, излучай, настрой.
เรามีแมตช์
Иду лунной хайвой,
คู่พิเศษอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา
вижу, в тебе есть огонь.
เลย เห็นเขาไปนัดกันข้างหลังนะคะ
Рядом теряю контроль, но я сохраняю стиль.
ได้ข่าวว่าคู่ นี้เมื่อวานเพิ่งเจอกัน
Взрывай этот эликсир.
แล้วคนที่ท้าชิง
Туса в тусе, все тусим.
วันนี้เนี่ยเมื่อวานแพ้ด้วยนะคะ
Тусим, не пьем, ситусин.
เดี๋ยวเราแนะนำก่อนว่า
Огонь не от бензина, дым не от никотина.
คนคนนี้ดีกรีนักกีฬาทีมชาติ
Твои ресницы жар, птица внутри пламя, взбодрился.
แต่เมื่อ วานแพ้เอฟไปนะ แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาจะล้างตา
Playback,
จะล้มเอฟ ให้ได้นะคะ
fucking check.
ไปเจอกับเขาเลยค่ะแมนนครปฐมค่ะ
Is it a pee-pee? My mama said I need to change my diaper. I said, oh my gosh, oh my gosh. My dada said I need to change my diaper. I said, oh my gosh, oh my gosh.
ล้างอายหรือจะมาให้ซ้ำอีกรอบอ่ะเนี่ย
ใช่
อ้าวไม่จับมือด้วยเอาสิโอ้โห ว่าไม่ใช่ขึ้นชิ่งแบบนั้นครับแมน แมนนี่นอกจากเล่นสนุกแล้วยังเล่นตลกได้ด้วยนะ
เป็นตลกได้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูเร็วนะคะ ก็มาดูคู่ แมทแบบเฮฮากัน
แมตช์เฮฮานะไม่รู้ว่าจะเอาจริงหรือว่าจะ
ระหว่าง ใช่ อาจจะเอามาแบบให้พี่แมนมาช่วยแบบว่าโค่นพี่เอฟก็ได้นะคะ
เพราะเมื่อกี้ตัวเต็งเรา
ใช่
3-4 คนนี้ล่วงไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ กล้องตัดเร็วๆมากนะคะเมื่อกี้
ให้เห็นแล้วหน้าเรานิดเดียวใจร้ายจริง
<laughs>
ครับคู่นี้พอดูสูสีหน่อยเพราะว่า2วันที่แล้วพี่เอฟก็ทำ147ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วสัปดาห์ที่แล้วแมนก็ทำ147ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ชิงกันในรายการที่พี่เอฟได้แชมป์มาด้วย
ที่ เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ที่พี่แมนคู่กับพี่กรณ์นะคะ แล้วก็พี่เอฟคู่กับพี่ชิม
พี่ชิม
ใช่
ดูซิว่าวันนี้จะล้างแค้นได้ไหม
มีคนบอกว่า
เอาครับ
FC นักพากย์ครับ ขอบคุณนะคะ พี่แมนเข้าไปก่อนเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
ดูซิจะปิดเบรกได้ไหมด้วย147นะฮะ
พี่แมนแป๊บโฮนะคะ
ทีนี้พี่
อ๋อไม่ใช่
แม่แป๊บโหฮะนะ
<laughs>
ฉายานี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะ
คือตัวตนเขานี่เอาไม่ใช่
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แมนล่ำขึ้นปะ
น่าจะ ใช่
เพราะกายปะหรือว่ากินเยอะ
น่าจะมาอยู่ S มาซ้อม S1 แล้วกินเยอะหรือเปล่า
ตั้งแต่อยู่ อ๋อเขาบอกไม่น่ามาบ่อยจัง S1 เนี่ยไม่รู้มีอะไรดีนะ <laughs> เอาครับมาดูระดับ โลกกับระดับ ทีมชาติฮะเอาครับ
อ้า ว
เอฟยิมนะครับโอ้แทงงี้ สงสัยจะได้ซ้ำแผลเดิมฮะ เรียบร้อยครับ
อ้าว
หายไปครับ อันนี้มีไซโคกันนอกเกมด้วยนะฮะ
พี่เอฟอาจจะแทง century ครั้งแรกกับพี่แมนเลยก็ได้นะคะแมตช์นี้ใครจะไปรู้
นะฮะเพราะดูแล้วดูพี่ดูเหมือนเอฟเขาตั้งใจมากกว่าเล่นกับลูกค้าปกตินะ
คนอื่นนะคะ
<laughs> อันนี้ส่วนตัวนะที่เล่นเรารู้สึกไปเองหรือเปล่า
สัมผัสได้เลย อ่า อ้าวโอ้โห
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
พัดโรยายนงเลยนะคะ
ครับ รู้แมนจะได้ตำแหน่ง เอา โอ้โหครับเหลือเชื่อครับลูกนี้ไม่ลงนะฮะ
เหลือเชื่อนะคะ อ้าวอาจจะแบบ นิดนึงหรือเปล่า
ให้เกียรติเจ้าของสถานที่ใช่ไหม
มาดูพี่แมนเข้าเบรกกันนะคะว่าไม้นี้จะ ไปที่เท่าไหร่
ห่างกันอยู่แค่3แต้มฮะ เนี่ยครับ อย่าให้ต้องเอาจริงใช่ไหม
พี่แมนนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ออกคิวนิ่งและ
นิ่งไปอีกคนหนึ่งที่ออกคิวได้ดีนะ
แล้วก็ออกคิวดีมากเลยนะคะ
แต่ F นี่ออกคิวแบบค่อนข้างสากล
ใช่
เอาครับทุกคนเชียร์นักกีฬาของเรานะฮะแมนนะฮะเพราะว่า
อันนี้ก็ <laughs> ค่ะ
F ชนะมาเยอะแล้วนะฮะ
ลูกนี้ใช้เลสสองชิ่งกินดำหรือเปล่าหรือว่าสกู
2ชิ่งฮะกินดำธรรมดาสกูยากหน่อย
อ๋อ
3 ชิ่งฮะนับจมูกด้วย
อ๋อมีคนถามพะโล้ยายนงคืออะไรครับ
เย็นนงนี่เขาดังพะโล้ไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แค่ ลูกมันจ่อยเยอะแล้วเขาเรียกกันว่าพยศยายนง
จริงเย็นนงนี่เขาเป็นนี่นะเขาเป็นร้านข้าวแกงนะมีจริงๆนะ
จริงเหรอ อ๋อ หนูอยากกินมากเลย
พูดแล้วหิวเลยใช่ไหมฮะ
หิวข้าวเลย
ส่วนนี้ทุกคนบอยอยู่นี่พี่สังเกตน้ำหนักขึ้นทุกคนนะ
ค่ะเลี้ยงดีค่ะอ้าวอุ้ย พะโล้ยายรอนหรือเปล่าน้องเจียว
แค่ลูกอย่างเงี้ยพี่ไม่เห็นเอฟพลาดเลยนะ
อย่าให้แบบรอเลยรอไปไกล
โอ้โหไม่ได้เนี่ยลูกครึ่งโต๊ะนี่แกแทงแบบใส่หาย
<laughs> สงสัยไปคาบูทะ น่าจะค่ะใช่ เหมือนแบบอะไรนะพะโล้ยะนงรสแตงโมคว่ำ
แต่ว่าก็เหมือนแดงกระจายอะไรอย่างงี้มากกว่าฮะ
อ่าใช่ ประมาณนั้น
แต่มันมีหลายๆคำนะที่มันแบบแสลงกันมาอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
สมมติว่าแทงไม่เป็นสับปะรดเลยอะไรเงี้ยมันเกี่ยวอะไรกับสับปะรด รู้ไหม
คืออะไรคะ
สมมติว่าโอ้เล่นสนุกวันนี้แทงไม่เป็นสับปะรดเลยอะไรเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
ทำไมต้องสับปะรดทำไมเกี่ยวอะไรกับสับปะรด
อันนี้เป็นมุกหรือว่าอะไร
ไม่ใช่มุกฮะจริงๆเป็นคำที่แบบว่า
แบบ เป็นตะเป็น
จริงๆแล้วมันมาจากคำว่าสับพรสไม่ใช่สับปะรด
อ๋อ
เพราะว่าสัพพะมันจะแปลว่าใดๆ สับปะรดก็แปลว่า ไม่เป็นรสอะไรใดๆเลยสักรสนึงคือไม่ได้เรื่องอ่ะแทงไม่ได้เรื่องก็ไปแทงไม่เป็นสับปะรดอะไรเงี้ย
<laughs> อ้าวเป็น
เอาครับเอาครับ อ๋อตอนนี้แมนนำอยู่36-27ใช่ไหมฮะ
นำอยู่ 9แต้มนะอ๋อมีน้องตัวเล็กมาด้วย
โอ้ แต่ลูกยิง แบบนี้
เห็นน้องตัวเล็กมีลงแข่งกับพี่เอฟด้วยนะคะ
นะวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
session สุดท้ายนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อน้องอะไรฮะ
บูมบูมกับน้องธรรมะค่ะ
บูมบูมใช่ไหมฮะ น้องธรรมานี่รู้จักนะฮะเพราะว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
สองคน อืม
ของค่าย PTS นะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่บอย PTS ของเรานะฮะ
ก็มา
มาร่วมกิจกรรมตลอดนะขนาดไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้นะแต่ว่ามาร่วมกิจกรรมกับเราทุกเดือนนะฮะ
ใช่
วันนี้ส่งน้องธรรมะมาด้วย
ดีนะ นี่ มีน้องชายด้วยมีน้องธรรมโมมาด้วย
มีธรรมะธรรมโมเหรอโอ้โห
น่ารักนะคะชื่อ
มีธรรมังไหมฮะมีธรรมังไหม
<laughs> อ้าวมีการมองหน้ากันเล็กน้อย
อันนี้แมนเริ่มแบบ รู้ชะตาแล้วนะว่า นี่ตกลงมากู้หน้าหรือว่ามา
เอ๊ะ
เอ๊ะเตะไงฮะโอ้โห
โอ้โห ยังได้อยู่นะคะพี่ถ้าลูกนี้ไม่ลง
ไม่เยอะครับแต้มไม่เยอะ
อ่า
ทุกคน
โอ้ น้องบายบายด้วย
bye bye แล้วนะฮะ
ลงไหม
น้องเขา โอ้โหครับ
เชิญพี่แมน แป๊บโพนะคะกับ
แมนแป๊บโฮเอ๊ะทำไมเรียกแมนแป๊บโฮกัน
<laughs>
ว่าไม่ FC จริงๆนี่ไม่รู้นะฮะว่าฉายาเป๊ปโฮใช่ไหม
อืมไม่ใช่ค่ะพี่แมนนครปฐม
อ๋อนครปฐมนะ
อ้าวยังสู้อยู่นะคะ
ยังได้นะแมน
แต้มยังไม่ขาด
แต้มยังไม่ขาดนะ
20
24 แต้ม
24แต้มยังค่ะ ป้นค่ะพี่
แต้มบนโต๊ะมี 27 แต้มนะฮะ
เราต้องเชียร์พี่แมน
โอ้โหฮะ เขียวช่วยไหม
เข้าสนุกหรือเปล่า
อ๋อเห็นนิดนึงฮะ เหลือเวลาอีก2 นาทีครึ่งนะครับ
ค่ะ คนที่เข้ามาชมนะคะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ อยากจะแข่งกันเอง
แข่งกันเองฮะเขาไปแข่งกันมาจากไหนก็ไม่รู้
นั่งทาน ข้าวอยู่อาจจะคุยกันแล้วก็แบบ ป้นหรือเปล่าคะ
พ้นไหมได้ไหมฮะโอ้โหเอาแล้วครับ2
โอ้โห
นาทีฮะน่าจะทันนะครับ
ลูกนี้สวยมากค่ะ
โอ้โหขาวยืนอย่างนี้โอ้โหครับ เอาครับ
มันแล้วนะคะ
น่าจะเป็นคนแรกนะฮะที่ชนะ F ได้นะครับ ดีใจกับน้องล่วงหน้าเลยครับ ขอดูหน้า F ใกล้ๆหน่อยครับกล้อง เอาแล้วลูกนี้
ต้องตบถึงดำนะคะ
เนี่ยครับจับหน้า F แล้วฮะ แอบเขินเบาๆนะ นี่นะ เอาฮะ
อ้าว
ชิงดำครับผม เหลือนาทีครึ่งอีกนานนี้ครับ
มีตื่นเต้วนะคะ เอา
ลองโอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้กองเชียร์เริ่มมีเสียงแล้วฮะ
หนานะคะ ถ้าสมมติว่าชิงดำแบบกันกันไปกันลงไหม
อย่างฮะ
ถ้ากันกันไปกันกันมาจนเวลาหมดแต่แต้ม PF นำเนี่ย PF ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลย
ก็ฝ่ายชนะเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ F ต้องกึ่งเตะถ่วงเวลาด้วยฮะ
ใช่โอ้ตื่นเต้น
แมนก็ต้องสู้ก่อน
แบ่งครึ่งอุ๊ย
หมวกกันไม่ได้นะเหลือแค่50 วินาทีนะฮะแมนดูเวลาหรือเปล่าเอ่ย
เหลือ50วิ PF ดึงหรือเปล่า
นั่นไงฮะเนี่ยจอมเทคนิคฮะ สปีดคิงนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยตอนนี้แมนเริ่มร้อนแล้วครับ
อีแมนอยู่เฉยไม่ได้ พี่แมนเล่าดีๆนะคะ
ตอนนี้ต้องวิ่งแล้วครับ เอาต้องสู้แล้วกันไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเหลือ
อ้าว
35 วินาทีนะฮะ
35 วินะคะ
สู้ไหม จะเบิ้ลเหรอ โอ้โห
ลงไหมคะ
ไม่ได้นะฮะโอ้โห เหลือ20 วินาทีสุดท้าย
บายบาย
ดูแล้วน่าจะไปหวันฮะลูกนี้ เรียบร้อยครับ ก็ล้างอายไปไม่ได้นะครับกลับมาแพ้รอบที่2นะครับจากโต๊ะที่ F1 นะครับรายการ X10 นะแล้วก็มาโดนรายการนี้อีกทีนะ